YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ มาเรียนกันต่อนะครับ Smile 4นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.4 นะครับ ทั่วประเทศนะครับที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งเป็น student ก็คือเป็นหนังสือเรียนนะครับ ไม่ได้เป็น แบบฝึกหัดนะครับผมและก็รูปนี้นะครับ รูปพระคุณเจ้าหรือรูปพระภิกษุหรือสามเณรนี่ก็คือคุณครูเองนะครับ สมัยบวชเรียนอยู่นะครับนะ ไปเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือข้อที่ 4 นะครับเขาบอกว่า let's play let play นะครับ play let แปลว่าปล่อยหรือแปลว่าอนุญาตนะครับ ตัวนี้ย่อมาจาก us นะครับนะนักเรียน us นะครับนะ ไม่ได้ย่อมาจาก is ไม่ได้ย่อมาจาก has ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ us แปลว่าพวกเราทั้งหลายนะครับ พวกเรา นะครับ ดังนั้นปล่อยให้พวกเราไปเล่นกันเถอะ ก็เลยแปลว่าพวกเราหรือเรามาเล่นกันเถอะนะครับนะ ถ้า let's go ก็เราไปกันเถอะ let's learn เราไปเรียนกันเถอะเป็นต้นนะครับ คำสั่งว่า work with a partner work แปลว่าทำงานนะครับ with แปลว่ากับ a partner แปลว่าเพื่อน ร่วมชั้นเรียนนะครับนะในที่นี้ partner แปลได้หลายอย่างนะครับ แปลว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา แต่ในที่นี้ในหนังสือนะครับ หมายถึงว่าเพื่อนในชั้นเรียนนะครับนะ one partner ก็คือเพื่อนของเราคนหนึ่งนะครับ say the words นะครับ ให้เป็นคนพูดคำศัพท์นะครับ say ต้องเติม s นะครับ เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ บอกเล่าเหตุการณ์ความเป็นจริงทั่วๆไปนะครับกริยาเติม s the word แปลว่าคำศัพท์นะครับ ให้เพื่อนคนหนึ่งพูดคำศัพท์ the other partner นะครับ ก็คือเพื่อนคนอื่นๆนั้นให้ find the picture นะครับ เพื่อนอื่นๆ เพื่อนคนอื่นคนเดียวนะครับนะกิริยาเลยต้องเติม s find แปลว่าค้นหา the picture นะครับ ค้นหารูปภาพ and และ say แล้วก็ค้นหาเสร็จก็ให้พูดออกมาเลยนะครับ พูดอะไรครับ พูด the number and letter พูด the number นั่นก็คือพูดหมายเลขนะครับ หมายเลข 1 2 3 4 และก็ letter ก็คือตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรก็มี A B C D E F นะครับ เช่นตัวอย่าง นะครับ คนนี้พูดว่า guitar นะครับ พูดว่ากีตาร์ปั๊บเราก็มาดูรูปกีตาร์นะครับ ซึ่งคุณครูทำภาพบังไปนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับกีตาร์ คนตอบก็จะตอบว่า four นะครับ แล้วก็ c นะครับ เห็นไหมครับกีตาร์อยู่ในช่อง 4 c ก็ตอบว่า 4 c นะครับ ดังนั้นเกมการเล่นแบบนี้นะครับ ลูกๆนักเรียน ก็ต้อง นะครับทายนะครับทีละคำศัพท์ ซึ่งคุณครูพี่นันก็ช่วยนักเรียนโดยการนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาใส่ไว้ให้นะครับนะ ภาพแรกนะครับ ant นะครับแปลว่ามดนะครับดูตามภาพก็ไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ swim นะครับแปลว่าว่ายน้ำนะครับหรือนักเรียนจะเขียนว่า swimmer นักว่ายน้ำก็ได้นะครับนะ ตรงนี้เป็นตัวเลขนะครับนะ19นะครับ19คุณครูทับนิดหนึ่งนะครับนะตรงนี้เป็นรูปดอกไม้ก็ flower นะครับ อันนี้เป็นรูปกบนะครับ frog นะครับนี่เป็นกระเป๋านะครับ bag อันนี้เป็นเห็ดนะครับนะคุณครูคิดว่าเป็นเห็ดโอ้สวัสดีครับท่าน วิวัฒน์โกมลตรีนะครับติดตามลูกชายเล่นฟุตบอลอยู่นะครับนะสุดยอดมากๆนะครับคิดถึงครับท่านครับ โอเคครับเรียนหนังสือไปต่อนะครับภาพนี้กระผมคิดว่าน่าจะเป็นเห็ดนะครับนะภาษาอังกฤษเรียกว่า mushroom นะครับ ภาพนี้นะครับเล่นแบดมินตันนะครับภาพนี้เป็นรถยนต์ car นะครับภาพนี้เป็นตัวเลข100นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า 100 นะครับผม ภาพนี้เป็นเตียงนอนนะครับก็คือ bed ภาพนี้เป็นเลข60ก็ 60 ภาพนี้เป็นผักนะครับนะผักนี่เราไม่อ่านว่า vegetable นะครับนะเขาอ่านเป็น3พยางค์เองนะครับเขาอ่านเป็น vegetable นะครับ V E G E อ่านว่า veg นะครับลูก T A อ่านว่าทะ B L E อ่านว่า bo นะครับอ่าน3พยางค์นะ vegetable นะครับ ส่วนผีเสื้อนะครับนะอ่าน butterfly อันนี้ดวงตาก็ eye นะครับ นี่พระอาทิตย์ก็ sun นะครับนี่หมวกก็ hat อันนี้กีตาร์นะครับอันนี้ต้นไม้นะครับ tree อันนี้ดินสอนะครับ pencil อันนี้จักรยานนะครับ bicycle อันนี้ scissors นะครับ scissor เดี๋ยวเติม s ด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับคุณครูลืมเติม s เดี๋ยวต้องแก้ไขให้ถูกเลยนะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวจะ ผิดออกไปนะครับนะ เติม s ด้วยนะครับนะ scissor โอเคครับอันนี้ผลไม้นะครับนะมีไข่ด้วยแต่ว่ามีสตรอเบอรี่มีองุ่นนะครับคุณครูถือว่าเป็นผลไม้ก็แล้วกันนะครับนะเลยเขียนว่า fruit อันนี้เป็นเท้านะครับสองเท้าก็ใช้คำว่า feet นะครับ F E E T H นะครับนะ feet โทษทีครับแหมคุณครูนี่ ทำเอกสารไว้ผิดเยอะนะครับ F E E T H feet F E E T feet ไม่ใช่ T นะครับตัวนี้นะ F E E T นะครับ feet 44 นะครับนี่44นะครับ แต่ F O O T foot นะครับเอาเป็นเท้าข้างเดียวก็ได้นะครับนะจะได้นักเรียนได้จำได้ง่ายหน่อย foot นะครับซึ่งเป็นเราชินกันนะครับนะ โอเคเอาเดี๋ยวคุณครูก็ใส่ สีบ้างใส่คำเขียนบ้างโอเคครับผม foot นะครับเท้านะครับนะถ้าเป็นพหูพจน์ก็ feet นมัสการลูกเณรประภาเทพนะครับผม โอเคถ้าดังนั้นนะครับเวลาเล่นกันก็ให้นักเรียนคนแรกกับคนที่สองสลับกันนะครับพูดคำว่า three เป็นต้นนะครับคนที่ตอบก็จะตอบว่า four นะครับ four แล้วก็ดู d นะครับ 4d อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือพูดคำว่า 44 นะครับ44คำตอบก็คือ five แล้วก็ e นะครับผมอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นอันว่าหน้าที่3นี้ก็จบอีกเช่นเคยนะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.